ครับสวัสดีครับสำหรับบทเรียนต่อไปนะครับเราจะมาศึกษาในส่วนของ side toe picth นะครับนั่นก็คือการทำ toe picth ด้านข้างนะครับผมซึ่งก็ไม่แตกต่างจากการทำ toe picth นะครับระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนตัวด้านหน้านะครับมาเป็นด้านหลังซึ่งการจับนะครับก็จะจับในท่าของ elevator นะครับเหมือนกันนะครับหรือการทำ reload แต่เป็นข้างเดียวเท่านั้นนะครับผมโดยเวลาขึ้นนะครับไม่ต้องทำการสไลด์มือนะครับผมอ่าเป็นตัวเปล่าๆก่อนนะครับโดยต้องไม่ต้องมีขานะครับซึ่งทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่ตัวด้านหน้านะครับอ่าพอขึ้นไปปั๊บชูครับ ปึ๊บ explode ปึ๊บเสร็จนะฮะนะเราจะไม่ต้องทำการสไลด์ครับอ่าไหนพี่ช้างลองสไลด์ดูนะครับถ้าสไลด์มือจะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเราไม่มีเวลาสไลด์นะครับเราจะจับเป็นปกตินะครับอ่านะไม่ต้องสไลด์ครับอ่ากลับสถานครับแล้วก็ลงมานะครับผม อ่าโดยใช้ขา absorb นะครับอ่าลองอีกทีนะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับระเบิดขึ้นบึ้มนะครับแล้วก็ absorb เบาๆช้าๆลงมานะครับผม นะอย่างนี้นะครับตัวย่อก็ต้องทรงตัวให้ได้ทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับอ่าลองดูครับ นะฮะ ตัวจับก็เหมือนเดิมนะครับผู้หญิงก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับพร้อมนะครับห้าหกเจ็ดแปด อ่าขออีกครั้งนะครับมีการเซนะครับขอให้เก็บระเบียบนะครับย่อต้องเก็บระเบียบขามากกว่าเดิมนะฮะ พร้อมนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด นะลงเร็วไปนะครับ
เขาต้องขึ้นมายืนบนมือพี่แล้วขึ้นตรงๆ เพราะพี่ขึ้นตรงแล้วตัว
พร้อมนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด อ่าครับผมแค่นี้นะฮะก็น้องๆลองนำไปฝึกกันดูนะครับการทำ side toe picth นะครับแบบง่ายๆซึ่งสามารถทำได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับอ่าลองเปลี่ยนข้างดูนะครับ พร้อมนะครับห้าหกเจ็ดแปด นะฮะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันซึ่งเวลาลงมานะครับเอ่ออย่าเพิ่งรีบหดขาลงนะครับหรืองอขาลงนะครับก็พยายามที่จะให้ใกล้ถึงพื้นแล้วค่อยงอขาแล้วก็เวทน้ำหนักไปด้านหลังนะครับซึ่งในขณะอยู่ลอยอยู่กลางอากาศต้องเวทน้ำหนักไปที่ผู้ชายที่อยู่ด้านหน้าเราเท่านั้นนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ